ก็ เป็น Derm Buddy ของ
เก่ง ฝากเสียงค่ะ
ก็ยินดีมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับทางแบรนด์นี้ครับ
ตรงไหนคะ
การดูแลเขาเรียกว่าการดูแลของตัวเองเนาะการดูแลผิวการดูแลความเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าความ bright ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างของของส่วนของเราอะไรอย่างเงี้ย มีมีเคล็ดลับมีเคล็ดลับยังไงบ้าง
รู้สึกยัง อ๋อ
อืม
ก็หลักๆก็มีทั้งภายนอกแล้วก็ภายในครับผมภายในก็เราก็ต้องดูแลตัวเองนอนหลับให้เพียงพอกินอาหารที่ดีอยู่กับคนที่คุณรักไม่เครียดครับผมส่วนภายนอกเนี่ยก็คือหาสกินแคร์ที่เหมาะกับคุณนะครับผมแล้วก็หลบหลีกเลี่ยงแสงแดดครับผมก็ NUFORMULA ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้อ่าทำให้ผิวของคุณเนี่ยแข็งแรงขึ้นได้ครับ
ในในหน้าที่การทำงานของเราเนาะมันต้องเจอพวกแสงไฟแสงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เรามีปัญหาอะไรบ้างสำหรับตัวเองเรื่องผิวเรื่องผิวอะไรอย่างเงี้ย
ปัญหาของผมคือเอาจริงๆตอนนี้ปัญหาของคนไทยทุกคนเลยน่าจะคือเรื่องฝุ่น
อ่า
น่าจะคือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ตอนนี้มันเยอะมากๆครับเออทุกคนน่าจะได้รับแจ้งเตือนในโทรทางโทรศัพท์นะครับผมก็มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาเรียกว่าผิวของเราเนี่ยอ่อนแอลงแล้วก็ทำให้เกิดเดี๋ยวจะมีปัญหาต่างๆตามมาอาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวผื่นขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวผิวผิวแพ้ง่ายเดี๋ยวอะไรต่างๆมากมายเนี่ยครับก็แสงแดดก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีอยู่แล้วทุกๆวันทุกๆคนต้องเจอแสงแดดอยู่แล้วซึ่งพอมีทั้งแสงแดดมีทั้งแสงแดดแล้วก็ฝุ่นเนี่ยตอนนี้มันเลยทำให้ผิวผิวนะตอนนี้มันค่อนข้างที่จะอ่อนแอเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนอกจากครีมกันแดดแล้วก็การหลีกเลี่ยงแสงแดดที่มันเพียงพอแล้วเนี่ยบางทีอาจจะไม่พอสำหรับตอนนี้เพราะว่าฝุ่น
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า มันอยู่ทุกที่เลยแม้แต่ใน
อ่า
indoor ก็ตามเนี่ยครับผมก็ก็ต้องหาอะไรก็ตามที่จะทำให้เสริมเกราะป้องกันผิวของเรา
ดังนั้น skincare ที่ดีควรจะต้องเป็นแบบไหน
สกินแคร์ที่ดีเอาแบบไหนเนี่ยคือสกินแคร์ที่ดีผมว่ามันคำนี้มันค่อนข้างกว้างมากๆเลยคือ
เออ
ผมว่าที่ดีเนี่ยคือคุณใช้แล้วคุณรู้สึก happy ใช้ได้ตลอดแล้วก็ ไม่แพ้ อันนี้ผมว่าผมว่าสำคัญคือหลักๆหลักๆสำคัญเลยของการใช้พวกสกินแคร์เลยคือคุณต้องใช้ให้ได้ตลอดเพราะว่าถ้าใช้ไม่ตลอดหรือว่าหยุดทาไปอ่ะมันก็จะมันก็เหมือนไม่ได้
อืม
มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร
อ่า เออมันให้ต้องให้เหมาะกับเขาเรียกว่าสภาพผิวสภาพอากาศแล้วก็สิ่งแวดล้อม
ถูกต้อง ถูกต้องคือผมเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะมีพวกสกินแคร์ติดติดตัวอยู่ที่บ้านเยอะเยอะไปหมดเลยแหละแล้วก็ทุกคนน่าจะได้มีโอกาสได้ลองใช้หลายๆตัวแล้วบางตัวชอบบางตัวไม่ชอบบางบางตัวอาจซื้อมาใช้หนึ่งครั้งแล้วก็ตั้งไว้ที่บ้านบางตัวซื้อมาใช้หนึ่งครั้งเอาไปให้คนอื่นอะไรครับหรือว่าบางตัวใช้เฮ้ย happy แล้วก็ใช้ใช้ได้ตลอดอะไรเงี้ยครับก็ อ่ะอยากผมวันนี้ได้มีโอกาสได้เป็น Derm Buddy ของ NUFORMULA ก็อยากจะให้คนได้ลองเปิดใจมาลองได้ได้ลองทดลองใช้ดูนะครับผมถ้าถ้าสมมุติว่า
อ่า
เอ่อได้ใช้ Product ของทาง NUFORMULA แล้วรู้สึก happy แล้วคุณสามารถใช้ต่อได้ยาวๆ ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลย
ก็เหมาะกับช่วงสภาพอากาศตอนนี้เลยเนาะที่แบบว่าทั้งที่ค่า พี เอ็ม ทั้งแสงแดดอะไรเนี่ยที่มันกำลังทำร้ายอยู่
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าทาง Product เนี่ยก็ใส่พวกตัว Skin Barrier ที่เอ่อที่จริงร่างกายเราก็ผลิตอยู่แล้วก็คือตัว ceramide อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นสารตัวหนึ่งที่เป็นเกราะป้องกันผิวได้ได้อย่างได้อย่างดีเลยทีเดียว
ก็บอกก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีนิดนึงเนาะสำหรับล่าสุดบัณฑิตป้ายแดงสำหรับใบนี้ขึ้นมาเป็นไงบ้างหลายคน
ครับ ขอบคุณครับ อีกแป๊บนึงจะป้ายขาวแล้วครับจะเลอะ
<laughs> ยัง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 ก็เออความสำเร็จครั้งนี้เห็นบอกว่าโอ้โหใช้เวลาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับ
ครับก็ก็ใช้เวลาก็ก็เรียนมาควบคู่ไปกับเข้าวงการบันเทิงครับก็ใช้เวลาห้าปีพอดีครับ
โอ้เหนื่อยไหมตอน ช่วงระหว่างทาง
ก็ ถามว่ามันก็มีช่วงเหนื่อยมันก็มีช่วงเหนื่อยครับก็ก็ ก็พยายามเอาให้จบให้ได้ครับผม
แต่พอมาถึงความสำเร็จอันนี้แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างว่าโอ้ยเราสามารถผ่านตรงจุดนั้นมาได้อะ
ก็รู้สึกได้ผ่าน mission หนึ่งในในชีวิตของตัวเองด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการด้วยครับก็ได้ทำให้แม่น้ำตาไหลไปหนึ่งหนึ่งหยดก็เรียกก็ดีใจ
moment วันนั้นเห็นหลายๆคนเออแชร์ moment อะไรอย่างเงี้ยทั้งคุณแม่เองทั้งอะไรครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาปลื้มใจขนาดไหนวันที่แบบโอ้โหใบนี้มาให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ผมก็บอกผมก็ไม่รู้บอกยังไงเหมือนกันคือคือคุณแม่เขาก็เขาก็คือเขาเขาเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะเหมือนเหมือนเด็กได้ของเล่นน่ะผมเอาผมเอาใบปริญญาไปให้แม่ว่าเอามาให้แล้วแล้วแกเหมือนแกได้ของเล่นเลยอย่างเงี้ยแกก็ตื่นเต้นดีใจ
เออ เออ อ่า อ่า คือเขาก็ตั้ง
แม่มีอะไรพูดอะไรกับ
เออ
จิมมี่ไหม
ไม่มีเลยครับไม่มีไม่มีอะไรพูดก็ออกแน่น่าจะออกทางสายตาแล้วก็แล้วก็ body language มากกว่าว่าเออเขาเขาดีใจแล้วก็เขารู้สึกว่า ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเราแล้ว ก็ยกความเป็นห่วงทั้งหมดตอนนี้ก็ทุ่มไปให้น้องสาวคนเดียว
เออ อะไรเออ
และอีก moment หนึ่งคือน้องสาว
หลายคนก็ไปโฟกัสว่าเออได้เห็นเออน้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ผมก็บอกก็ คือ คือเอาถ้าผมเป็นลูกคนเดียวอ่ะผมอาจจะไม่ได้มาอยู่จุดนี้ก็ได้นะ ผมว่าหลายๆอย่างที่ผม เอ่อเขาเรียกว่า success หรือว่าทำได้ทำได้ดีเนี่ย ผมก็อยากจะยกเครดิตให้น้องสาวผม ส่วนส่วนใหญ่เลยเหมือนกันก็คือน้องสาวผมเหมือนเป็นเลขาส่วนตัวตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือมีอะไรมีอะไรมีอะไรน้องก็ช่วยตลอดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็แลกกับว่าเฮ้ยเราก็ดูแลน้องเลี้ยงขนมน้อง
อ่า ก็คือ
อะไรเงี้ย
ก็คือ support พี่มาตลอดเลย
ใช่คือน้องน้องเป็นคนเดียวที่ไม่เคยปฏิเสธ ผมเลยถ้าน้องไม่ขี้เกียจนะ
เออ <laughs>
<laughs> ถ้าวันไหนถ้าวันไหนน้องไม่ขี้เกียจน้องเขาก็ยินดีที่จะทำให้ให้ให้เราเสมอเลยครับก็เป็นทำเป็นคนที่
เออ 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 ต้อง เออ
เรียกว่า เป็นเลขาติดตัวได้ทั้งชีวิตเลย
เออหรือว่าเรามีอะไร spoil น้องกลับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ถามว่า spoil ก็ spoil ก็ spoil หมายถึงว่าเราก็มี
อืม
ซื้อของให้ทำทำอะไรให้ อะไรได้ก็ก็ก็บ่อยอยู่ครับแต่ว่าก็สมเหตุสมผลแต่ว่าก็น้องน้องสาวผมเป็นคนที่เขาเรียกว่า
เออ
รู้ว่าเมื่อไหร่ควรควรขอรู้ว่าเมื่อไหร่ควรควรเอารางวัลรู้ว่าเมื่อไหร่ไม่ควรเอารางวัล
อ่า อ่า เออ
อะไรเงี้ยแต่ว่าก็รู้ว่าเอาควรเอารางวัลบ่อยอยู่เหมือนกัน
<laughs> อ่าอันนี้อันนี้คือฝากบอก หมายถึงว่าปกติปกติแล้วเราเราจะมี moment กับน้องยังไงบ้างอะไรเงี้ยแบบบางทีแบบช่วงเวลาไหนบางทีเหนื่อยหรือเปล่าหรือว่าแบบไปคุยกับน้องอะไรเงี้ย
moment กับน้องเหรอครับ
อืม
ส่วนมากผมผมผมแทบไม่เคยบอกรักน้องเลยครับส่วนมากก็จะเป็นทางด้านการกระทำมากกว่าครับแล้วก็เอ่อคือด้วยความที่ตอนนี้ก็โตด้วยกันทั้งคู่นะแล้วก็ต่างคนก็ต่างมีเขาเรียกว่าภารกิจต้องทำอะไรครับก็ได้เจอกันน้อยลงครับผมแล้วก็เอ่อแต่ว่าความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมตลอดครับคือแต่ก่อนอ่ะผมผมเรียนอัสสัมชัญเนาะน้องผมอยู่เซนโย ผมเอ่อแล้วพ่อผมก็ทำงานอยู่อยู่ตรงอารี ซึ่งหน้าที่ผมอ่ะหน้าที่หลักๆของพี่ชายเลยนะก็คือเราจะต้องนั่งรถไฟฟ้าจากสะพานตากสินไปลงศาลาแดงเพื่อไปรับน้องสาวเราก่อนแล้วเราก็ค่อยพาน้องเราอ่ะ
อ่า อ่า ต่อ
ลงสยามลงสยามเสร็จปุ๊บเราก็อ่าถ้าพ่อยังทำงานไม่เสร็จเราก็จะวนป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ยไปหาของกินไปซื้อขนมไปทำอะไรไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยแล้วก็รอพ่อเสร็จแล้วเราก็ขึ้นรถไฟฟ้าไปอารีต่อก็ไปเจอพ่อแล้วก็ค่อยขับรถกลับแล้วก็ให้คนขับรถขับรถกลับบ้านด้วยกัน
อ่า เออ เออ ใช้คำว่าพี่เลี้ยงได้จริงๆเลยตรงนั้นตอนนั้น พี่เลี้ยง
ก็เป็น เรียกว่าพี่เลี้ยง เรียกว่าผู้นำทาง
<laughs>
ก็ก็ก็เป็น moment ที่เราก็ทำมาหลายปีมากๆครับก็ก็ก็ตั้งแต่มีรถไฟฟ้าตั้งแต่มีรถไฟฟ้า ก็ก็พารับส่งน้องอย่างนี้ตลอดครับก็อยู่ก็อยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าคือกรุงเทพรถมันติดเนาะคือพ่อจะมารับอัสสัมเซนโยเงี้ยไม่ไม่ไหวครับก็ก็เป็น moment ที่ที่เราก็ได้อยู่กับน้องมาโดยตลอดครับซึ่งมันก็มันก็จะมีหลายครั้งที่ผมแบบหงุดหงิดที่แบบนัดแล้วทำไมไม่มาสักทีอะไรเงี้ยแล้วก็น้องเขาก็บางทีเขาก็อยากใช้ชีวิตบ้างอยากจะแบบ
อ่า อ่าอยากอยู่กับเพื่อนก่อน
ใช่ใช่หลังๆหลังๆก็พอขึ้นมสักมสามมสี่เงี้ยคือช่วงนั้นผมก็เรียนพิเศษแล้วก็มีอะไรต่างๆต้องทำเงี้ยบางทีผมก็จะบอกอ่ะไม่ต้องไปไม่ต้องเจอกันแล้วศาลาแดงมาเจอนี่สยาม
เออ
เพราะว่าสยามมันก็มีอะไรให้ทำเยอะถูกไหมแล้วก็เออเราก็ไปทำเราก็มาทำอะไรของเราที่สยามเนาะเราก็มาทำอะไรของเขาแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปนั่งไปหาพ่อที่อารีด้วยกัน
เออ หลายคนมองว่า เออหลายคนมองว่าจะห่วงน้องไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ห่วงแต่ว่าผมห่วงผมห่วงมากผมห่วงจริงๆผมห่วงจริงๆผมผมก็ยังเคยให้ให้สัมภาษณ์เลยที่บอกเออถ้า
เออเออ
ถ้า หาหาคนที่ดีเท่ากับหรือมากกว่าพี่ไม่ได้ก็
อ่า
ไม่ต้อง
ก็คือเอาเอาเอาพี่เป็นเป็นเกณฑ์ไว้เลย
เดี๋ยวนะอยากรู้เลยว่า
เออ เออ
ว่าแบบ
เออเออ
จับแบบเลเวลไหน
แต่ว่าถึงผมไม่พูดอ่ะผมถึงผมไม่ได้พูดประโยคนี้กับน้องอ่ะผมว่าคือสเปคน้องสาวผมมันก็เอาเรื่องเหมือนกัน
อ่า
ใช่เขาก็เป็นคนที่ ต้องคือผมคิดต้องเป็นผู้ชายที่ไม่ธรรมดาที่จะอยู่น้องอยู่กับน้องผมได้
เออเขามี standard ของเขา
ใช่คือเขา เอาจริงแอบกระซิบมีความมีความเอาแต่ใจค่อนข้างสูง
เออ
มีความเอาแต่ใจค่อนข้างสูงนี่เผาเผาน้องนะ
<laughs>
จากความสัมพันธ์ที่ดีจะเป็น
อ่ะอันนี้
ไม่ไม่เป็นการบอกเล่าเป็นการบอกเล่าเป็นการ
อันนี้พี่ชายล้วนๆคนอื่นไม่เกี่ยวเลย
เออ
คือ
อ่าอ่าต่อเลยลูก
คือน้องจะมีความเอาแต่ใจค่อนข้างสูงในในในบางในบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคนที่จะกำราบน้องผมได้เนี่ยเขาเรียกว่าจะต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ ค่อนข้างเยอะนิดนึงครับ
ก็คือต้องมีความแบบเข้าใจเข้าใจของอ่าเข้าใจตัวเขา
ใช่ใช่
เข้าใจการใช้ชีวิตของเขาให้ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออแล้วถ้าเข้ามาอย่างเงี้ยพี่ชายจะมีสิทธิ์ช่วยสแกนไหมอ่ะเอาเอาจริงๆถ้าอนาคตนะ
คือทุกวันนี้เขาก็มีเข้าเข้ามีมีก็มีคนคุยเข้าเข้ามามาไปไปมามาแต่ว่าผมไม่เคยสแกนแล้วก็ไม่เคยถามด้วยครับแล้วก็ปล่อยให้ปล่อยให้น้องเขาได้ใช้ใช้ชีวิตได้ลองผิดลองถูกได้ได้เก็บประสบการณ์ชีวิตไปคือถ้าถ้าน้องเจอคนที่ใช่เมื่อไหร่ผมก็ผมก็ยินดีเมื่อนั้น
เออ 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 แต่พี่ชายก็จะอยู่ข้างๆคอยส่อง
ใช่ผมจะคอยผมจะคอยเรียกว่า อืมคอย backup ดีกว่าหมายถึงว่าเมื่อไหร่ถ้าน้องมีปัญหาไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่กับแค่ปัญหาความรัก
อ่า ค่ะ
หมายถึงปัญหาด้านอื่นๆก็ตามอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นคนที่คอย มาเป็นก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นไพ่ใบสุดท้ายแล้วกันที่ที่จะออกโรงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอาอย่างนี้เขาต้องคอยสกรีนให้พี่ชายไหมพี่ชายสกรีนให้เขาแล้วเขาต้องสกรีนให้พี่ไหม
เออ
ต้องสกรีนไหมเหรอไม่ครับไม่ต้องเลยครับ
เขาตามใจว่าแบบ
เขาเขามีความห่วงเราไหมแบบอะไรอย่างเงี้ยห่วงห่วงหรือห่วง
น้อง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 ไม่น้องไม่น้องไม่หวงน้องแต่น้องห่วง
อ่า
น้องห่วงเพราะว่าน้องน้องเขารู้ว่าผมมีข้อข้อเสียอะไรบ้าง
อ่า
อ่ะส่วนใหญ่เขา
ใช่
ก็คือ
ส่วนใหญ่เขาห่วงเราเรื่องอะไร
อืม
น้องห่วง
เอ่อห่วงเรื่องอะไร ผมเป็นคนใจร้อน
อืม
เออน้องน้องจะเป็นคนที่คอยห้ามคอยคอยคอยเป็นเบรกถ้าถ้าเปรียบเปรียบเสมือนขับรถคือน้องจะเป็นเป็นคนที่คอยเบรก
อ่า
ให้ผมตลอดเพราะผมเป็นคนที่กดคันเร่งมิดมิดด้ามตลอดไม่ไปขับโกคาร์ทบ่อย
สมมุติถ้าน้องแตะจะเย็นขึ้นไหมหมายถึงถ้าน้องสาว
อะไรนะครับ
เขาจะรู้ใช่ไหม
แตะจะเย็น จะรู้
น้อง น้องเป็นคนที่ไว้ใจได้เลยที่จะแตะเบรกให้ผม
อืม
คือถ้าถ้าน้องแตะเบรกเมื่อไหร่คือผม พร้อมหยุดแล้ว
เออคือเขารู้ทริคเขารู้แล้วแหละว่าเรามีจุดตรงไหนเขาสามารถเหยียบเราได้เลย
ใช่คือพ่อ พ่อกับแม่อาจจะบางพ่อกับแม่บางทีอาจจะแตะเบรกได้ครึ่งหนึ่ง
อ่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแต่ถ้าน้องออกโรงเมื่อไหร่อาจจะ
า
มิดเลย
อาจจะต้องหยุด อาจจะต้องหยุดแล้ว
เออ
จะบอกว่าเมื่อกี้เขากรี๊ด
เออแล้วครับ
อยากรู้ไหมเรื่องอะไร เขาบอกว่าเออน้องซีมารีทวิตก็เลยสงสัย
อ๋อ
อ่ะคนนี้แตะเบรกได้ไหมคนที่เมื่อกี้ทำให้เกิดเสียงกรี๊ด
โอเค
เขาไม่เคยเบรกอะไรผมนะ
เปิดเบรกไม่ได้เออ
เออ เบรกไม่ได้หรือเบรกไม่ทัน
ไม่ได้ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ทันแล้วตะกี้อะไปละ
<laughs> เอออ่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้เริ่มหรือยังคะซีรีส์มี
เดี๋ยว
โอ้ยังเลยครับยังเลยฮะยังเลยฮะยังเลยครับ
มีแนวโน้มเลย
มันมีความคืบหน้ายังไงบ้างสำหรับเออ
อยู่ใน process ของอะไรพี่มีตอนนี้
ไม่มี
ยัง
ไม่มี process ไม่มี
ไม่มี
process
ไม่มี process ครับเพราะว่า
เออ เออ
มันน่าจะไปอยู่ในช่วงครึ่งหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วตอนตอนนี้เราทำอะไรอยู่
part หลัง
ตอนนี้เหรอครับเป็นความลับครับ
เออ
เป็นความลับแต่ว่าเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็นผลสิ้นปีแล้วกัน
เออ
โอ้โห
โปรเจกต์ยาวมากเลยนะ
เสร็จยาวเลยเหรอ
โปรเจกต์ก็เหมือนเรียนเรียนไงครับผมก็ซุ่มมาต้องห้าปีครับ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้แค่ปีเดียวเองครับ
รู้แต่อันเนี้ยโห
แต่นี้นานมากนะจิมมี่มันปลายปีเลยนะเออ
เออนี่มกรานะ
เอาครึ่งปีก่อนไหมอันนี้มกราเองนะ
spoil หน่อยได้ไหม spoil หน่อยได้ไหมมันเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไง spoil หน่อยนิดนึง
อะไรนะครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้จริงๆ
เพราะอะไรเป็นคน
แสดงว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่
เพราะเป็นคนหลุดเหรอเป็นคนหลุดไหมเป็นคนหลุดไหม
เป็น ไม่
ถ้าห้า
ไม่
หลุด
ปี
ไม่แต่ตัวปกติก็ไม่
ตั้งแต่สัมภาษณ์ผมมาผมเคยหลุดไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไงเพราะฉะนั้นก็ได้สินิดนึง
เออเธอหลุดยาก
ฮะ ผมไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมว่าจะ spoil ยังไงดีอะ
หรอ
เออ
เออ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าว้าว
ว้าว
เออ
เออเป็นว่าว้าว
เออ
อืม
ครับ
ต้องมันก็ต้องว้าวใช่ไหม
ต้องว้าว
ก็ต้องว้าวแหละไม่งั้นไม่ต้องไม่ซุ่มหรอก
<laughs> ซุ่มเป็นปีเลยนะ
อ่ะขอถามนิดนึงที่เขาแซวกันในโซเชียล
อืม
ว่ายังไงคะคุณจะเป็นอาถรรพ์ แอล โอ แอล ปีนี้หรือเปล่า
คืออะไรครับ
คู่คุณคุณจะเป็นอาถรรพ์ แอล โอ แอล ปีนี้หรือเปล่า
อาถรรพ์อะไร
คนเขาบอกว่าแบบที่แบบเฮียกับซีแบบ ไม่แบบไม่ไอ้นี่กันอะไรเงี้ยทะเลาะกันงอนกันจริงไหมบอกไป
งงคำถามงงมาก
ไม่ใช่เขาบอกว่าใน ในโซเชียลอะเขาบอ
ๆอ่าฮะ
เออเหมือนเขาแซว
กว่าคุณน่ะกับเฮียเอองอนกัน
อ่าฮะ
แต่
จริงไหม
งอนก็ก็เห็นก็ถามก็เห็นงอนงอนกันทั้งปีอะในโซเชียลอะ
จริงจริงงอนกันทั้งปีเลยเหรอ
<laughs> ในโซเชียลก็งอนกันทั้งปีทั้งชาติเลยไม่เคยจบสักที
อ๋อเหรอ
ใช่ครับชีวิตจริงก็ปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไรครับ
อืมก็คือแฟนๆสบายใจได้เหมือนเขาหลายวันที่ผ่านมาคือโอ้ทวิต แตกเลย
รอ
ทวิตค่อนข้างจะดุ
ได้เห็นบ้างไหมคะ
อ่า ไม่ได้ดูเลยครับไม่ได้เปิดเลยครับคือไม่ได้ไม่ได้เปิดเลยครับตอนนี้ตอนนี้ก็คือซุ่มเรียกว่าซุ่มในซุ่มทำ
ตี
อะไรนะตุ้มเหรอ
ในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
ตีมาให้กำลังใจแล้วเขารีแล้วรีแล้วเออ
อ่ะแล้ว
อ่ะถือว่ายืนยันได้เนาะ
ก็เมื่อกี้ไงที่กินเออ
อ่ะถือว่ายืนยันได้
ก็เมื่อกี้ไงที่เขา
งานด้วยกันให้พอ
เออ
กินการกัน
ตะกี้กันชนะ
แค่นี้ก็พอใจแล้ว
แสดงว่า real time เกิน
เร็วค่ะ
เดี๋ยวตาม
<laughs> เออ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอพี่พี่ขออีกข้อเนี่ยนะช่วงนี้วงการบันเทิงเนาะแบบเรามีวิธีรับมือกับการโดนคุกคามยังไงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเลย บางทีแบบมันมันหลายๆสื่อเนาะแบบทั้งทั้งพวกคอมเมนต์พวกอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ผมว่าความนิ่งดีที่สุด
อืม
ผมว่า ไม่ว่าจะโดนคุกคามทางใดก็ตาม มันเหมือนเล่นเกมผมผมคิดผมคิดเสมอว่ามันคือการเล่นเกมถ้า ใครนิ่งกว่าชนะแค่นั้นเองครับสำหรับผม
เหมือนทุกวันนี้สื่อมันมันไวมันอะไรอย่างเงี้ยอืมส่วนตัวเรา
ใช่ครับ ผมว่าคือ เอาก็ต้องยอมรับจริงๆว่าทุกวันนี้ทุกคนใช้โทรศัพท์เหมือนเป็นอวัยวะที่สามสิบสามเนาะคือมันจะขาดไม่ได้เลยซึ่งผมก็ยอมรับว่าผมก็ขาดขาดโทรศัพท์ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมแค่คิดว่าเฮ้ย บางทีเราลืมเราอยู่กับในโทรศัพท์จนรู้สึก ไม่ได้ participate กับ environment รอบตัวเลยมันเลยทำให้เขาเรียกว่าบางอย่างใน บางอย่างข้างในเรามันขาดเขาเรียกว่าโซมันหายไป
อืมอืม
โซมันหายไปก็เลยแค่รู้สึกว่าเอยเออก็ถ้าถามว่าปีนี้ทำอะไรอย่างหนึ่งที่จะบอกได้แน่ๆก็คือจะจะใช้จะพยายามใช้โทรศัพท์ให้น้อยลง
หมายถึงว่าสิ่งที่ตัวเองตั้งเป้าเลยว่าปีเนี้ยฉันจะทำอะไร
ถูกต้องแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มทำได้แล้วด้วยเพราะว่าเพราะว่าก็เดือนหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็เริ่มเริ่มเปิดอะไรได้น้อยลงเริ่มแบบไม่ พยายามไม่ค่อยอ่านอะไรเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามตั้งใจอยู่กับปัจจุบันแล้วก็พยายามทำใน goal ที่ตัวเองตั้งหวังไว้คือผมแค่คิดว่าเอ้ยทุกครั้งที่ที่เราตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำอะไรให้มันสำเร็จอ่ะ มันจะเป็นแล้วมันจะเป็นทุกครั้งเลยที่แฟนคลับหรือว่าผู้คนที่เขาชื่นชอบเราอ่ะเขาจะมายินดีแล้วเขาก็จะดีใจแล้วก็เกิด inspire หรืออะไรต่างๆคือเกิดพลังงานบวกกับกับคนในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราก็ยังเราก็คิดว่าเออถ้าเราถ้าเราสามารถทำสิ่งนี้ได้อะเราก็เราก็ตั้งใจทำสิ่งนี้ดีกว่าก็คืออยู่กับสิ่งที่อยู่กับ goal ที่เราต้องการที่จะทำแล้วก็ตั้งใจทำให้มันสำเร็จแล้วสำเร็จเมื่อไหร่เราก็ค่อยเอามาโซเชียลบอกประกาศแต่ว่าคือถ้าระหว่างทางมันจะมีเอาทุกมันก็มีดราม่ามีคอมเมนต์อะไรเชิง negative เลยครับหรือว่ามีอะไรต่างๆที่มันเป็นที่มันเป็นอะไรที่มันไม่ดีเออพลังลบเข้ามาอะไรเงี้ย
ค่ะ พลังลบ
เราก็คือถามว่าเราก็เราก็รับตลอดแล้วเราก็พร้อมที่จะเออเขาเรียกว่าประเมินตัวเองว่าเฮ้ย สิ่งที่เราทำไปมันดีไม่ดีหรือว่าสิ่งที่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันดีไหมอะไรเงี้ยครับเราก็พร้อมที่จะปรับปรุงตลอดคือมนุษย์ทุกคนก็ผิดพลาดกันได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็ ปรับปรุงเสร็จปุ๊บแล้วเราก็อ่ะรับรู้แล้วก็อ่ะกลับไปใช้ชีวิตของเราต่อ
อืมส่วนตัวก็คือใช้ความนิ่งสู้ในส่วนของเรา
ใช่ผมคิดว่าถ้า คนคนที่นิ่งคือคนที่ชนะ
สุดท้ายโซเชียลมันมีผลกระทบกับเรา
ผลกระทบกับผมเหรอ ถ้าถามตอนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมากครับไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะเลยครับผมว่าคนคนรอบตัวหรือว่าเพื่อนหรือว่าคนที่ผมรู้จักมีผลกระทบกับผมมากกว่าเยอะเลย มากกว่าเยอะมากๆเพราะว่าถ้าตราบใดถ้าถ้าคนเหล่านั้นโดยเฉพาะถ้าน้องสาวผมอะไรเงี้ยเกิดน้องสาวผมเกลียดผมอะไรเงี้ยโอ้โหมันมันยิ่งใหญ่กว่าโซเชียลถล่มกันเป็นล้านคนอะไรเงี้ยคือมันมันยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก
อย่างบางบางข้อความที่มันไม่จริงแต่ว่ามันรุนแรงสำหรับเรามีโกรธ
ไม่สนใจครับ ผมแค่คิดว่า เขาจะพิมพ์อะไรก็ได้ที่เขาอยากจะพิมพ์ คือถ้าคน หมายถึงว่าคือไม่ใช่กับผมคนเดียวเนาะหมายถึงว่ากับรุ่นน้องในค่ายในค่ายหรือว่ากับนักแสดงท่านอื่นๆที่อยู่นอกค่ายอะไรเงี้ยครับผมว่าหรือว่านักแสดงต่างประเทศที่ดังๆมากๆก็ตามนักแสดงระดับโลกอย่างเงี้ยผมเชื่อว่า มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดทุกๆคนเลยคือมันมันไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะทำให้คนทุกคนบนโลกอะรักเราได้นะครับคืออันนี้มันมันเหมือนเป็นสัจธรรมของ ของมนุษย์ไปแล้วอะแล้วก็แล้วแล้วถ้าคนไหนที่เขาคิดไม่ดีกับ
แต่เราเนี่ยเปลี่ยน
กับคนคนหนึ่งแล้วเขาต้องการที่จะทำร้ายเราด้วยด้วยทางโซเชียล ผมแค่คิดว่ามันก็เป็นวิธีหนึ่งที่เขาสามารถทำได้แต่แค่คิดว่า เฮ้ยถ้าเราแข็งแกร่งพอ ตอบก็ปล่อยให้เขาพิมพ์ไปมันก็ไม่มีผลอะไรกับเรา
จะมีเรื่องไหนที่ ทำให้เรายอมไม่ได้ถ้าแบบมีคนแบบเออมาล้ำเส้นส่วนตัวแล้วแบบอันเนี้ย
ถ้ามันเข้ามาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเอ้ยมันไม่ปล่อยละ
สุดๆแล้วไม่ไม่น่ายอม
ไม่มีนะครับ ก็ ต่อให้เขาจะพิมพ์มา คือต่อให้เขาจะด่าครอบครัวผมหรือว่าด่า น้องด่าเพื่อนหรือว่าคุกคาม ใครก็ตามที่เป็นคนรอบตัวผมหรือแม้กระทั่งตัวผมเองคือสิ่งที่ผมจะกลับไปแก้ก็คือ กลับไปดูแลความรู้สึกของคนรอบตัวก่อน ว่าเขารู้สึกยังไงกับสิ่งเหล่านี้เพราะว่าก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่คือผมอาจจะเข้าใจในสิ่งเหล่านี้มากเพราะว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาห้าปีแล้วแต่ว่าคนรอบตัวบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขาอะไรเงี้ยเราก็
ไม่ชิน
ใช่เราก็ต้องแทนที่จะแทนที่จะดูแลตัวเอง เราแต่ว่าเรารู้ตัวเองอยู่แล้วแล้วเรารู้วิธีป้องกันตัวเองอยู่แล้วสิ่งสิ่งที่ผมเป็นห่วงมากกว่าคือคนรอบตัวผมที่ได้รับผลกระทบไปด้วยว่าแบบเขาจะมีความรู้สึกยังไง
เราไหว
กับสิ่งเหล่านี้เพราะว่าเขาไม่ได้เจอบ่อยแล้วก็นานๆเขาเจอทีอะไรเงี้ยแล้วมันมันก็มีหลายคนนะที่ที่เจอสิ่งเหล่านี้แล้วก็ เหมือนกับโลกทั้งใบเขาพังไปเลย
อืม
ดิ่งก็มี
ซึ่ง ใช่ซึ่งผมแค่คิดว่าเฮ้ยถ้าเจอแบบนี้หน้าที่ผมคือกลับไปดูแลคนที่ผมรัก ให้เขาให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขแล้วถ้าเขาอยู่เย็นเป็นสุขเมื่อไหร่อ่ะเราก็สุขไปด้วยก็แค่นั้นครับ
เราเลือกที่จะดูแลคนรอบตัวก่อนก่อนที่จะไปสนใจข้างนอก
ใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดผมมีปัญหาจริงๆ ทุกคนคนที่เขาด่าผมเขาไม่ได้มาช่วยผม คือ ก็คือคนรอบตัวที่เขามาช่วย แล้วมันก็
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเคพี่จิม โอเคค่ะ